สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าที่น่ารักทุกคนนะคะ พบกับถุงแป้งอีกแล้ว วันนี้เราอยู่กันที่ Haier Brand Shop Koh Samui นะคะ วันนี้ถุงแป้งจะมารีวิวสินค้านะคะ เป็นตู้เย็น 4 ประตู ตู้เย็นขนาดใหญ่ เหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่ค่ะ ส่วนตัวเครื่องนะคะ ตัวนี้จะเป็น Dynamic Inverter นะคะ ตัวนี้กินไฟน้อยกว่าตัวอื่นนะคะ ประหยัดพลังงานมากกว่าปกติอยู่ที่ 38% นะคะ ตัวกระจายลมนะคะ กระจายลม 360 องศานะคะ ช่องตัวด้านบนตัวนั้นนะคะ จะเป็นระบบซับกลิ่นนะคะ แล้วก็ตัวแอนตี้แบคทีเรียนะคะ 99.99% นะคะ ส่วนชั้นวางที่ลูกค้าเห็นอยู่นะคะ จะเป็นชั้นวางกระจกนิรภัยทั้งหมดนะคะ ลูกค้ารับน้ำหนักอยู่ที่ 150 กิโลเลย ส่วนช่องที่ลูกค้าเห็นนะคะ 2 ช่องนี้นะคะ ช่องซ้ายมือนะคะ ตัวนี้จะสำหรับเก็บผักนะคะ ผักสดอะไรของสดๆพวกนี้นะคะ จะคงความสดของผักนะคะ ส่วนช่องด้านขวานะคะ ด้านขวาจะเหมาะสำหรับเก็บของแห้งนะคะ ลูกค้า เม็ดอัลมอนด์อะไรเป็นต้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูโซนด้านล่างกันนะคะ ลูกค้า ด้านล่างจะเป็น freezer ทั้งหมดนะคะ ลูกค้า freezer นะคะ เป็นช่องแช่แข็ง จะมีตัวทำน้ำแข็งด้วยนะคะ ลูกค้า ตัวทำน้ำแข็ง เป็นตัวนี้นะคะ ช่องเก็บของนะคะ จะมีช่องหลายช่องนะคะ ซ้ายขวา สะดวกสบายกับการเก็บของนะคะ แยกนะคะ ลูกค้าอาจจะแช่ของด้านซ้ายเป็นเนื้อ เป็นปลาของสดๆนะคะ ส่วนด้านขวาลูกค้าอาจจะแช่เป็นไอติมนะคะ กลิ่นไม่ปะปนนะคะ ลูกค้า สุดท้ายนี้ถุงแป้งอยากจะขอขอบคุณลูกค้าที่น่ารักทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมและติดตามคลิปวิดีโอของเรา พบกับถุงแป้งใน EP หน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ และติดตามเพจด้วยนะคะ